โอ้ต้นไม้คืออยู่แบบนี้
อย่าบอกได้ว่าขั้นนี้นั่นน่ะบ่
อุบัติเหตุซ้ำซ้อนเออ เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน
ขั้นนี้เหยียบบ่ ไม่ต้องงง
มีขั้นนั้นขามมาบ่
โอ้โหกันครับ
หูมันมาได้แบบไหนอันนี้นะ
จักมาแตะใส
ฮะ
น่าจะขั้นนั้น
เออขั้นใด
น่าจะขั้นนั้นรับไม่มาแสลกลงเนี่ยมันชนประตูมาก
แล้วไปใส่แล้วรถคันที่ส้นนะ
น่าจะขั้นทางหนาหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ยมาได้แบบใด เดี๋ยวนะ
ออกกันออกก่อนอันตรายครับลูก ฝั่งนู้นด้วยนี่
ใส่ฟังไหน
ฝั่งนู้นด้วยครับ
ขั้นใดมาน่ะ เป็นขั้นหนาบ่ นี่นั่น
แม่นึกว่ารถชนกันได้ยินเสียงตึ้ม
มัน นี่นะนี่นะ
เออพี่ออกมาบ่ทัน
รถหนามตรงไหนมาไง
เอาประตูหัว
ประตูหัวแล้วรถลงนี่บ่รถลงนี่แล้วครับขึ้นมานี่บ่
เออนี่ แม่นแล้ว
โอ้แม่นครับแม่นน่ะ
ฮะ
น่าชนแล้วออกมานะครับ
ชนแล้วก็ขับออกมาลากเอาเหนียว
ใช่ใช่ แล้วก็ลากมาด้วยกันเลย แต่ทำไมมันมีฝั่งนู้นด้วยเนี่ย
กลับนี่หรือเปล่า กลับไปฟังนั่นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่าฝั่งนู้นมีเส้นหนึ่ง
มันน่าสิอ้อมออกไปนู่นหรือเปล่า
เลยไปใส่แล้วพี่รถนะ
บ่เห็น
รถออกจากนี่ต้นขึ้นมาคือ
ออกไปทั้งคุณ
นี่ฟรีขึ้นมาเลยครับ
เออนี่พี่ขึ้นมานี่
แม่น
เขาเล็กเล็กกันเนี่ยเนาะ
โอ้แสดงว่าคนในนี้หรือเปล่า
เนี่ยเล็กกัน
เรื่องออกมาจากตรงนี้หรือเปล่า
โอ้จะไปมาได้แบบไหนเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่ง เนี่ยเห็นแต่ห้อย แล้ว ของเรามันคนขี่ย่างหรือเปล่า ฮะขึ้นมาหนีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับวันนี้เราว่าโอ้ยอันตรายคันนู้นนี่โดนหนักเลย
ท่านไหน
หน้านู้นนะ ผมน่ะเบรกทันผมไม่เห็นอยู่เห็นเขาจอดนะ
ไผสิหูว่ามันมีสิ่งของขวางถนนไว้
แม่นครับมันเยอะเลยคนนี้เลยเมื่อกี้โอ้มอไซค์เกือบเกาะ
เออมอไซค์ก่อนล้มนะผมว่า
ไม่โอ้ก้อนมาเลยก้อน
เออนั่นแหละนั่นแหละครับ
หมดแล้วล่ะ
มาซอยคนก่อนครับมาเอก พี่ได้ว่าเอาไฟนี่
ก็มีครีม เดี๋ยวนะ
ถอยได้ป่ะครับถอย
ไม่ได้เลยครับมันจะเดี๋ยวยางมันจะระเบิดเพราะว่ามันเกาะไปหมดมั่วไปหมดเลยนี่ ทีมก็เอาลงหมดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปที่
คิมนี่ได้ไอ้แล้วอีซูบ่อยหาคิมมาให้เนี่ย
เอาครีมมาครีมมาค่อยๆลองตัดมันออกแล้วก่อนนี่
ไปเปิดคนจิ้มดูไปบอกครับรถ
แม่นครับเอาครีมน้อยก็ได้ให้มันบิดมันออกให้มันแตกให้ได้ตรงนี้น่ะ ถ้ามันแตกออกมาได้ทีละเส้นละเส้นมันจะออกมาอยู่
ไอเห็นบ่ให้
เห็นครับเห็น ฮะ เอาครีมไหมหน่อยมีครีมไหม ครีมอะไรก็ได้มันน้อยก็ได้
เอาไฟ
โอ้ย ไอ้ตะข่ายข้างบ้านเขา
โอ้สมบูรณ์
รถมันไปเอาออกมายังไงไม่รู้อันรถคนอื่นว้าแกวิ่งตามวิ่งแซงผมมาไม่แซงมาก็ใส่บุ้มเลย
ดีว่า
ฮะ
พันดีว่าพันเท่าหรอ
โอ้
เออเดี๋ยวให้เขาหรอ
พันตลอด
พันอยู่ไอ้แต่ว่ามันไม่เยอะ พันอยู่ผมไม่ได้จะให้ดู
โอ้เข่า
เผาพันเผาไอ้เต็มปุ๊บเลย แต่ไม่หนักเท่าไหร่ ถ้ามีครีมตัดมันออกหมดแหละ
เดี๋ยว ไปดูคลิปก่อนนะพี่
เพราะมันพันไม่หนักครับ
ใช่ครับ
มีครีมแล้วกันพันอยู่แต่ว่าไม่หนักผมกลัวแต่รถข้างหลังเรานี่นะ
ผมว่าเนี่ยถ้าขยับได้เนี่ยเอาลงมาข้างล่างก็ดีกว่า
มันไม่ใช่พี่มันพันอยู่ข้างล่างถ้าเกิดขยับปุ๊บเกิดมันไปแทงยางนี่รั่วเลยนะ ถ้าเราค่อยๆตัดออก มันก็ยังพอไหวอยู่ ฝั่งนี้มันไม่มีอะไรฝั่งนี้นิดหน่อย เมื่อกี้มอไซค์ฝั่งนู้นโหโคตรเสียวเลยมีแผงยาว
ผมว่าตอนที่มันอยู่เยอะๆถ้ามอไซค์มาล้มเลยนะเนี่ย
โอ้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ลมแล้วมันใส่ลมได้
ล้มแน่นอน
ระวังมันดีดด้วยพี่
อยู่เพื่อนจะบ่มีคิมบ่ บ่
ระวังมันดีดตาเด้อเวลามันเด็กออกมา
เดี๋ยวรูดมันลงมาก่อน ฝั่งนู้นอ่ะ
มันมี รถเกาะ
ฝั่งนู้นโดนเต็มๆเลย
พวกลวดพวกกา
เดี๋ยวค่อยๆถีบลงมา
ลวดอะไรก็ รั่วไหม้บ้านเขาเจ้าครับขึ้นมาข้างบนนี่นะขึ้นมาข้างบนวางถนนวางสกับรถนี่แหละบาที่นี่รถคันนี้แล่นมามันก็เลยมาเกาะเอานี่เกาะเอาลวดที่มันรถที่มันลากขึ้นมาบนถนนนี่ถ้าก็ลากออกอยู่มึงยานี่
เดี๋ยวต้องได้เคลียร์แหละมันต้องมีคนขึ้นมามันต้องมีคนรับผิดชอบ <laughs> โอ้ดีนะวันนี้เป็นอะไรกัน เข้าไปพันข้างในเลย มีรอบนะคันนี้
จะหล่นแล้ว
ไหนเยอะอยู่ครับมันเป็นจุ่มอยู่ข้างในน่ะต้องตัดออกเรื่อยๆนะ ต้องค่อยๆตัดออก แม่นครับ ไม่โทรไม่โทรเลยเนี่ย
ต้องหาดิ ให้เขามาช่วย
กูให้บ่
ครับ
เขามาก็ได้ครับบางตึงก็ได้มั้ง
เดี๋ยวโทษ
ไอ้กูให้ซอยครับเขาจะมีอุปกรณ์จะไปเมื่อไหร่หรอไง
บ่ได้มันข้างในมันไอ้นี่หมดแล้วนี่มันรัดหมดข้างใน แต่ว่าถ้ามีเขียวมันตัดออกเลยจ้ะ
เดี๋ยว แปลครีมมาอยู่เดี๋ยวลองตัดดูนะ
อ๋อ อันนี้มาแล้วนะน้องมาแล้วนั่น
น้องเขา
ฝั่งนี้ไม่เยอะ
เกี่ยวให้ได้หน่อย
มันไอ้มันขึ้นมาจากอันไอ้พญายสวิงกิ่งนะ ปะเรารับสื่อย่างนะ
บ่
รั่วอยู่มันรั่วอยู่ในแถวนั่นแหละมาในรถแล้วดึงขึ้นมา
กอขึ้นมาหมดเลยฟรีขึ้นมาหมดเลย
ก่อขึ้นมาเบิดเลย เออพี่ขึ้นมาเบิดเลย
รถยังออกขึ้นมา
ไอ้มาพี่มาก่อนพี่เห็นไหมรถเอาขึ้นมานะ
นี่ ผมมาที่หลังแกเขาแกแซง้ผมแล้วแกก็ชนขึ้นมาหมดเลยแกรัดผมมาก่อนไม่
โอ
เย้
งั้นผมเลยต่ำตั้มเลยแล้วผมน่ะ
ถือว่าเขาก็บ่ดีดอกแต่ว่ายังดีที่มอเตอร์ไซค์ต้องมาเอาน่ะ
ครับ
ถ้ามอเตอร์ไซค์มาชนนี่นะมอเตอร์ไซค์
เอาฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้มาตัดฝั่งนี้ก่อน
ตายเลย
แล้วกินตัดกระบอกมา
เอาครับเอากินนี่ก็ได้ครับผมไปยังตัดได้
ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวว่าครับ ไล่ดับเครื่องได้
ดับเครื่องรถ
เอาแซงกัน
ไอ้อย่าไปป่วนเปลี่ยนข้างๆแล้วเด้อ
มีกล้วยออกเนอะกล้วย
เดี๋ยวพูดจะบอกใครเป็นข้าง
เอออย่าไปป่วนเปลี่ยนข้าง
เฮ้ย ผมไม่อยู่ในแนวรถอยู่
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไอ้พยายามเข้ามาทางในๆพี่เนี่ย
เออ
พยายามบอกกันนะตี
นี่เลย กำลังเบิ่งรถนี่
เอาถือ มันมาถือก็บ่เห็นไฟอีก
โอ้ยตาย
นั่นแหละค่อยๆดึง
มันเสียทั้งหลังบ่ทั้งคืน
มาเดี๋ยวผมจะจับสายนี้ให้
มันพันกับรถก็เจ้ามันออกบ่ได้เลยนี่
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
ลวดเข้าไปพันในท้องรถนี่
แม่นแม่นเอาถือกล้อง
ตัดเอา
ระวังมันดีดตาแล้วตุ้ย
ดึงมาตัวไหนน่ะ ระวังมันดีดเสตาเลยครับ
คนนึงดึงคนนึงตัดมันดีดตาแตกเลย
แม่นครับ
มานี่
เออได้แล้ววันนี้ได้เท่านั้นได้เลยวันนี้
เออ
มาเด้อ
ลวดมาแต่ใส่
ไอเอาไปข้างหน้าล้อหน้า
โอ้ยผมก็บ่ได้เอา
นี่วาง
จะล้อข้างหน้าเลย
ทั้งหาร้านไอ้นี่นะไอ้ยังผมจำชื่อแล้วก็ได้
โก้มมานะ
รูดมาแล้วรูดแล้วถอยมา
ร้านสมิงกิ่งนี่นะ
ไปแจกกัน
ไอ้น้ำมันโอ้นี่ไงร้านเขาซื้อย่างนี่
ร้านชื่อกี่ย่าง ร้านชื่อกี่
เอาออก
เออ
ย่าง
มาจากล้อนะเส้นนึง
มันซื้อกี่ย่างนะ
โอ้ตะข่ายเหล็กเขา
ล้อเส้นนึง
เออตะไคร้เล็ก
ข่ายเหล็ก
เอาเลยเอามือมา
อย่าคืออันนั้น อย่าคือแผ่นม้วนไว้มันไว้เมียที่เขาปูพื้นนะ
เส้นเดียว เอามาตัดนี่คนนี้น่ะ
เราอาจจะเอาไว้อยู่ข้างๆแถวนั้นก็ได้
เขาไม่ได้ขาด
พี่มันเหมือนตะแกรงไวเมดเลย
ใบเมฆครับแล้วเอามาเหมือนกัน
เออเหมือนกัน
เป็นไอ้
เอามาทำเป็นลวด
ทำเหมือนรั้วเนาะ
รั้วทำเป็นรั้วครับแล้วมาก่อครับ
รู้ว่าตะข่ายนะ
เออ
แล้ว
ตาบอกว่าบอกตะข่าย
เอาเนี่ยตัดออกมาเลยคนนี้น่ะฝั่งนี้น่ะ
เออเอามา
ออกมาจากฝั่งนั้น เดี๋ยวมารูดมาหาผม
ไอ้นี่ดึงไปก่อน
เดี๋ยวผมรูดให้ แม่นเดี๋ยวผมรูดให้จะได้ไม่ไปถูกกัน นี่เอาดึงตัดเลย ตัดชุดนี้เลยนี่ชุดนี้ก่อนเลยนี่ให้มันจะได้ออกข้างหน้าได้ไหมเพราะมันพัน เอาตัดมาเรื่อยๆ
กี่เซนดอกตัด3-4 เซนเบิด
แม่นครับแม่น
เออมีแต่เส้นใหญ่
เอาได้อยู่ได้อยู่เอา หลายแผลแล้วล่ะ
อันตรายหน่อยรถขึ้นเนินซ้ำเนาะ รถขึ้นเนินซ้ำตรงนี้อันตรายครับ ตรงนี้ที่เป็นเหตุการตัดกันอยู่
นี่ไล่จากมือผมก่อนข้างบนนี่ผมจะได้ดึงมาได้ นี่บนนี่3-4 เส้นข้างบนนี่ นี่ข้างบนนี้
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
ใช่นี่ฝั่งนี้มันจะได้ดึงออกมาได้ก่อนมันจะได้ไม่ถูก
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมตัดทางนี้ไปก่อน
อ๋อ เข้าลึกไปเลยเหรอ
โอ้ยขับเป็นมอเตอร์ไซค์มากเลย
มอเตอร์ไซค์ล่ม
ล่ม
เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์เกือบชน
เออ
ชนนี่บ่
มันชนอยู่นะครับแต่มันก่อนนิดเดียว
คือล่ม
ฝั่งนู้นน่ะ
ชนรั่วนะบ่
แม่นก้อนนิดเดียวคนวางอ่านไปแล้วมาก่อน
โอ้ย
ตอนที่ผมมาเนี่ยมันอยู่ในถนนเต็มไปแล้ว เต็มขวางถนนนี่
รถเขาสีม่วงเว้ยเลยมันบ่
แม่น
ขับมาเว้ยเลย
บ่เห็นเลยโค้งเลย
อยู่ในนี่บ่
มันต้องโค้งเลย
โค้งเลยโค้งลงไปเลย
ไหน
เลยแอรัดไปน้อยหนึงน่ะประมาณแถวนั้นแถวนั้น ว่ายเมตรออกมาจากร้านรับซื้อย่างนี่แหละ
ไปตีไฟฟ้าหมาไปยังไง
รถแต่งไอ้จะเปิดผ้ามาไว้เนี่ย แม่นบ่
ตีไฟฟ้าหมา
จะเปิดสวิตช์ข้างไว้อยู่บ่แหละ
โอ้ยสมพรเขาคิดว่ารถทีมงานเขาเป็นไร
โอ้เราแซงผมมาโอ้คันมันกับผม
ครับเรียบร้อยเอง
แต่ผมขับมาไม่เร็วหรอกแต่ว่าก็คือมองไม่เห็น เราก็แซงผมมาหน่อยเดียวเอ้า
อ๋อก็โดนด้วยกัน ที่เขาโดน มันโดนช่วงไหนวะ
พี่มาก่อนบ่
ว่าเมื่อเสาร์ที่แล้วเนี่ย ข่อยโดนได้หยังตกอยู่เลนขวาข่อยแล่นมาเป็นร้อย ต้มหน้ากากรถข่อยพังหมด
หยัง
ว่าเป็นรถว่าเป็นหยัง
จะมันหยังเลย
ยังเงี้ยบ่รู้เหมือนกัน
อยู่หม่องไหนแถวไหน
ข่อยก็จำไม่ได้อยู่โซนนี่แหละโซนนี่แหละโซนนี่แหละ โอ้ยมุนหมดอ่ะเนาะ ได้ยังผู้ใดเห็น
เอามาตรงกลางมันนี่ปากตัดไว้
อาจจะเป็น
เออมาสองทางนี้แล้วเนี่ย
ข้างในนี่ไหม
เออสองทางนี้แล้วเนี่ย
เอามาอยู่
เอาผมกับพิษ
โอ้มันพันเผามันได้บ่
พันหมดแล้วตอนนี้นะ
โอ้ย
มาลองผมก็ได้
มีแต่ครีมมันแล้ว
ตรงนั้นครับตรงนั้นเออนั่นไหม
โดนตรงนี้กันแล้ว
พันเผามันได้บ่
ไงแล้ว
มันมาแต่มันอยู่กลางทาง
มันมาอย่างไหนลวดอันนี้มันมาอย่างไหนเนี่ย
ทางออกมาเลย
ขวางทางเลย
มันมีรถดึงขึ้นมา
อันนี้มันลวดไว้เมตรตัวนี้นะ
เออไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
มันบ่เห็นบ่เห็นลวดเด้เห็นแต่เป็นคอนไม้นึกว่าลบคอนไม้แล้ว
ลวดบ่เห็นดอกไอ้
บ่เห็น
บ่เห็นลวดบ่เห็น
โอ้ยพวกของเก่าของห้างเลยมันล่วงเลยนะ
แกเอามาทำใหม่ประตูบ้านประตูรั้วบ้าน
เบิดหมดด้วย
แล้วคันนี้มันมีรถเลยรถดึงขึ้นมา
ต้องดึงออกลวดไว้เมตร
โอ้มันหลายแผลแล้วครับ บาดเนาะ แรกแล้วตั้งแต่มาถาม
นี่มันอันตรายนี่ของมันร่วง
บ่เบิดครับ ดึงออกได้บ่เบิดครับ ก็เลยได้สิถอยหลังไปบ้านหลังพู้น มันมีแม่แรงใหญ่ที่ยกขึ้นแล้วก็ค่อยถอดลวดออก เพราะว่าถอดจั่งใดมันก็ถอดบ่เบิด มันต้องขึ้นแม่แรงแล้วก็ถอดล้อแล้วก็ถึงจะเอาลวดออกได้ โอเคครับ ผมกลับแหละ แค่นี้ละ ซอยได้แค่นี้ละ